สวัสดีครับ วิวสวยมากนะครับ นี่ครับ เราจะลดลงมานิดนึง นี่ ไฟส่องนะครับ ทั่วอาณาจักร สวยงามมากครับ โอ้โห นะครับ โคตรเท่นะครับ แจ๋วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นพระจันทร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่บุรีรัมย์นะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับ ไม่เคยเห็นนะครับ วันแรกนะครับ ท้องฟ้าสวยมาก ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้ครั้งเดียวเท่าชีวิตนะครับ นี่ครับ ปื๊ด นี่ มันก็จะโค้งมาแบบนี้นะครับ โค้งมา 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 โค้งไป จนมาถึงที่ชมวิว โอ้โห เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยพ้อ พี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คน มาเบิ่งกันเด้อครับ